ลียาเอวบางเต้นพริ้วมาก เป็นเอกลักษณ์ เปิดตัวสุดปัง เตรียมเดบิวต์เป็นศิลปินเด็กฝึกค่ายคุณภาพ บอกเลยว่าลีลาของน้องแข็งแรง ทะมัดทะแมงตั้งแต่เริ่มฝึก ทั้งยังหลุดโฟกัสในหุ่นของน้องลียา ที่เอวบางเฉียบ ร่างเล็กเท่ากระดาษ เอ สี่ บอดี้สวยอินเตอร์มาก แถมลายการเต้นของน้องลียาก็เป๊ะสุดที่เพลิดเพลินไปกับดนตรี เลยทำให้น้องลียามีเสน่ห์ชวนมอง ทั้งร้องทั้งเต้น movement ขยับไม่ต้องแรง ใส่เต็มแบบไม่มียั้ง แต่ทรงพลัง เอวพลิ้วไหวอินตามจังหวะเพลง บอกเลยว่าโชว์นี้ที่ไม่ใช่แค่น้องลียาที่สวยสะกดศาสตร์ออร่ากระจาย เชกเช่นเดียวกับเพื่อนๆ trainee สองพันยี่สิบห้า ทั้ง สาม คน เปิดตัวตามมาด้วยน้องเจ้าจอมพิมณภัส น้องจันเจ้าธัญชนก และก็น้องซีนกาลพัฒน์บอกเลยว่าทั้งสี่สาวมีเสน่ห์ชวนมองคนละแบบคนละสไตล์